ดีๆกับดีเจน้ำกันกุลนัทปัญญากิตินันท์
สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Good Time แปดสิบแปดจุดห้า FM ช่วงเวลาบ่ายๆแบบนี้กับดีเจน้ำนี่แหละค่ะหนึ่งอย่างหนึ่งเรื่องเลยนะคะที่เราต้องแสดงความยินดีมากๆสำหรับสัปดาห์นี้นั่นก็คือพี่ปั๊บโปเตโต้แล้วก็คุณเตยนั่นเองนะคะยินดีด้วยเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยเห็นแล้วอยากแต่งงานตามมากๆเลยนะคะ แต่วันนี้ค่ะหนึ่งเพลงที่เราจะเปิดให้เรียกได้ว่าเป็นการยินดีล่วงหน้ากับ เจ้าบ่าวคนนี้ อ่า นั่นก็คือพี่ตูนบอดี้สแลมกับพี่ก้อยนั่นเองนะคะ แต่เป็นเวอร์ชั่นแบบ อือหือก่อนที่จะเป็นบอดี้สแลมทุกวันนี้กับวงละอ่อนนั่นเองกับเพลงนี้ได้หรือเปล่านั่นเองค่ะคุณผู้ฟังคะ ส่วนท้ายชั่วโมงของเรานะคะก็ยังมี Good Time Music Request กันด้วย ถ้าใครอยากฟังเพลงอะไรก็โทรกันเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ สอง เจ็ด หก ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า ห้า ค่ะ